มามามาพี่น้อง เดี๋ยวนี้กำลังจะออกเดินทางไปที่เมืองปากแซงแล้วเด้อ ไปเมืองปากแซงไปเมืองปากแซงไปเจอกันที่เมืองปากแซงคุณเด้อ
เครื่องออก
อ่าเดี๋ยวนี้กำลังจะออกเดินทางไปที่เมืองปากแซงเนาะอันนี้เส้นทางในเมืองอยู่เด้ออันนี้นะเส้นทางในเมือง
แม่น
เออ เดี๋ยวไปฮอดเส้นทางเมืองเมืองปากแซงเราจะเก็บภาพไว้เบิ่งอีกทีเด้อ ตอนนี้กำลังอยู่ในเมือง อยู่พันบ้านภูเล็กเจริญภูสร้างคำเด้อ ฟ้ากำลังฝนย่อยๆเนาะ อากาศกำลังดี <coughs> เจ็บคอก็มาพร้อมกันเลย อ่าก่อนเราจะเมื่อเอาแวะตลาดเราสู้นิดหนึ่งกันบ่ โอ้ตลาดเลย โอ้แวะซื้อของกินแวะซื้อของกินอยู่นี่ก่อนเด้อ เรากำลังเบิ่งของกินอยู่ มีหยังแดกครับ
ก็ไม่เอาแม่ง
เนซีนหมูนี่
อะไร
ซื้อของกินมาไว้กินแต่กลางทางเนาะบ้านญาติเขามา
เอาเข้าอ่ะเท่าไหร่
ปลามีหยังเลย
เอาเข้า
อันนี้ก็ได้น่ะ เอาถุงเลยจ้าเอาอันเจ๊
สี่สี่สิบห้าค่ะ
ตอนสองห้า
ไปได้ของกินเราไปออกไปเลย อ่านี่เป็นครัวปากเสืองเด้อครัวปากเสืองกำลังจะเข้าไปเมืองปากแซง เอ่อทางหน้าของพวกเรานี่มีสามแยก เลี้ยวครัวเราไปเมืองปากแซง กำลังออกเดินทาง โอ้ท้องฟ้ามื้อนี้อึมครึมอึมครึม มีฝน มีฝนย่อยๆตามทาง นี่อันนี้จะเป็นสวนเกษตรปากเสือง โรงเรียนเกษตร ปากเสือง ยัง ยังบ่ฮอดสร้างสามขาหรือน้องสามขานี่ก็
เออติด มาแล้วลืมแล้วลืมแล้ว ยัง มุดสลับมาแต่ดินอยู่
เอ้านี่ทางหน้าของพวกเรานี่สามแยกไปทางเมืองปากแซง เน่เลี้ยวขั้วไปนี่แล้วแน่ เลี้ยวขั้วไปเมืองปากแซงเด้อพี่น้องเด้อ เน่ ขี่เมืองเลยเลยขี่เมืองเลยเลย โอ้ทางเมืองปากแซงนี่ก็ดีได้ทางเมืองปากแซงนี่ก็ได้ ปูยางมักตอยยางดีมือเมืองปากแซง แต่ว่าทางน้อย นี่เอาเก็บภาพบรรยากาศตามซ่องฟากทาง ทางเมืองปักเมืองปากแซง เส้นทางก็ดีอยู่เด้อพี่น้องเด้อ ธรรมชาติอย่างสวยงามดีเนาะ เออเมฆเฟือกำลังอึมครึมฝนกำลังสิตก สวยงามเด่นเมื่อมาเห็นเมืองหลวงพระบาง ถิ่นเสียงทองล้านสร้างงามแต่ปางปฐมก้าวมา เอ้งามงามงามทางเมืองปากแซงเด้อ ไปค่อยเก็บภาพไปเล็กๆน้อยๆ
ไปเบิ่ง อันนั้นแม่นหนาว
สบายดี เฮามาฮอดกลางทางแวะกลางทางเลาะเก็บภาพเด้อพี่น้องเด้อเมืองปากแซง
จะไปหาพ่อเด้
นี่ อันนี้มันน้ำเสื่อง น้ำเสื่องหรือว่าน้ำแสงนี่แหละเนาะ <laughs> เออนี่เส้นทางเฮาสิเมื่ออยู่พูน เด้ อ่า โอ้มาอยู่จุดชมวิวนี่เนาะเนาะ เออเห็นสายน้ำ น้ำเสื่อง เออ อ่าเฮามาพักผ่อนมื้อหนึ่งกินข้าวหน่อยหนึ่งก่อน เออไปเบิ่งของกินเฮาซื้อมาเมื่อกี้นี้ก่อน เออทีมงานขึ้นรถมาละ เอออาหารเราซื้อออกจากตลาดมาเมื่อกี้เนาะ อ่ามาฮอดกลางทางเรากินข้าวหน่อยหนึ่งก่อน อืมกินกับข้าวเหนียว ข้าวเหนียวข้าวเหนียว
จะกินอันห่อนๆเลยนะ
เออเออโอ้คักคัก <laughs>
นี
โอ้ย่มิวเอ้ยเหี่ยวรถเหี่ยวซะก็เหี่ยว
ตายแล้วเหือนนะ
อืม
แล้วแม่นะอ้ายเฮ็ดได้
เออ เหี่ยวหันกระไดนะน่ะเออลงไปเยี่ยมห้างอีแม่แหละ
อืม อืมจำมาจนตลอด
เอาไปเหี่ยวละแม่เพิ่นจะเบิ่งเฮ็ดหยัง
เหี่ยวละแม่เหี่ยวละแม่มีผู้ใดเบิ่งหันลูกเอ้ย
มันมันลานไปกวนมัน
คนละตั้งกูอาบน้ำให้ตะน้อยจนใหญ่ เหยี่ยม
ไป บ่ยากอันว่าน
กินอ่ะดิ กินแล้วมาตายเอา
ได้กินอันหอนๆ
อ่ะ
ไปแวะซื้อมี่เขาอยู่กลางทางกิน
อืม
อืม
ดีๆมา
เท่เลย
แวะซื้อมี่มีป้องเขาอยู่กลางทางมีน้ำฮ้อน
เอามีป้องไหม
แกก็
ฮะ
อืมอื
กินอันหอนพอดี
ม ไปไปจะเดินทางต่อเด้อ
กินได้เจ็บที่
เพื่อนหลังนี้ตั้งอยู่แคมทางนี่เนาะ สไตล์ลาวบูฮาน งามงามงาม บวนพักผ่อนเพิ่นติเนาะนี่เนาะ แคมทางระหว่าง หลวงพระบางเมืองปากแซง เหือนหลังนี้งามหลายเหือนหลังนี้เนาะ สวยไหมหมดเลย อืมทางหน้าจะเป็นแม่น้ำสายน้ำ นั่งพักผ่อนชมวิวได้เรื่องเลยเนาะนี่เนาะ ไปไปออกเดินทางต่อพี่เนาะ เด้อย้อนเมืองปากแซงอยู่นี่ยังด้นได้นี่นะ
ทางนี้ก็อีก
บ้านทินเนาะนี่เนาะ บ้านทินเจริญเมืองปากแซงบ้านทินบ้านทิน ยังเป็นเมืองปากอู่อยู่ตีหรือว่าเมือง เมืองหลวงพระบางเนาะบ้านทิน
เมืองปากเสียง
บ้านทินบ้านทินเมืองปากแซง
มันกินเสาจนกายหรอกวันนี้
โอ้สวยงามเด่น หมอกหมอกหมอก
เอาคือเรา
ว้างามแท้ โอ้น้ำหมอกน้ำหมอก เอ้ยไกลจะถึงเมืองปากแซงแล้วเด้อ คุณ ภูผาป่าไม้ ปานว่าขี่รถขึ้นดาวอังคาร <laughs> อุ่นบ่แห่งงามดีพุ่นทางหน้าของเฮา ปกหุ้มไปด้วยเมฆหมอก ภูผาป่าไม้แถวนี้
ทัดทายโอ้โหอยู่ดี ต้นอันเดอร์หู
พูดได้ซ้ำ
ต้นอันเดอร์หูอยู่ทันเป็นต้นอันเดอร์
โอ้คุ้มแท้คุ้มแท้ เออ
เออบึก
เก็บเงียบ
ควายเปียก
อ้าวบ้านพอกแดงยังเมืองพอกแดงอีก
เข้าแล้วเด้อเข้าบ้านปากแสงแล้วเด้อ แหน่เฮ็ดหลังเบียร์หลายๆแล้วเป็นเมืองปากแสงรถแหละ หมดแล้วบอลเข้าสู่เหือแล้วแถวนี้นะ บอลเข้าเมืองปากแสงแล้วบ้านปากแสงแล้ว
บ่ได้มีรถหลายๆ
สาวเมืองปากแสงแก้มแดงแดงมางามแท้ละแน่ <laughs> อายเห็นหัวใจเพราะว่าคิดฮอดเจ้านาสาวเมืองปากแสงเน่พ่อก็สั่งแตกแล้ว <laughs> ได้มาครั้งหนึ่ง นอนแฮมคืนที่บ้านปากแสงหัวใจอายแทบจะละลายแห้งอายขอมาแพงสร้างสากับน้อง
แล้วเลย
สมปองคือน้องคนงามคนดี อายขอสร้างไมตรี กับน้องคนนี้ที่ซื่อสมปอง เอาเมืองปากแสงเด้อเรียกน้ำย่อย
สาวเมืองปากแสง
แก้มแดง
ต้องแองแตง
ต้อง
เออเข้าบ้านปากแสงเข้าเมืองปากแสง
ใส่หูแหบ
อ่าเรียบแคมน้ำเลยเนาะบ้านเนาะ
สิดาหูบนไปบ่ได้หรอ
บ่ได้มีรถไล่ไปบนหัน
เอา
ไปสุดพุ่นเลยติ
หรือว่าขึ้นมานี่
ขึ้นนี่อ่ะบ่ได้โทรหาเข้า
เอาสามซาคาราบาวสามซาคาราบาว
ไปลุ่มไปลุ่มไปลุ่ม
แม่มึงก็บ่มีสัญญาณ
เขาบอกหยุดนี่ก็หยุดสิบ่
ผู้ใดหยุด
หรือว่าลงไปพุ่นบ่ทางสุดพุ่นนะเบิ่งโทรศัพท์
สุดอ่ะ
โทรบ่ได้เน็ตเน็ตยังก็กระไดแล้ว
ได้แล้วได้แล้วได้แล้ว
พอมาแล้ว
เน็ตได้แล้วเน็ต
ก็มิว
มาแล้วเอามาแล้วมาแล้ว
เน็ตได้แล้วเน็ตได้แล้วตลาดเมืองปากแสง เน่เน่เน่อยู่เนี่ย
ว่า
นี่อยู่นี่แหละ
อืม
เรือนซ่องซันนี่แหละ
แถวนี้นี่แหละ
สิดา
ประมาณแถวๆนี้ฟ้าคงไปซื้อไข่
อยู่หานอาหาร
ไปซื้อไข่
ก็แม่นแล้วว่ามันท้ายดินนี่ลงตลอด
เออ
แม่นแม่นโอ้ในรถบักหลาย
แม่นแล้วนี่นี่รถอยู่หั่นนี่
โอ้นี่รถเทอยู่หันนี่
อืมอ่าแม่นละนี่ เจ้าบ่าวเจ้าสาวก็กำลังแข่งแข่ง
เบิ่งแม่เบิ่งรถเขา
เออแมนโอในอันนั้นไอที
แม่นเอา
โอ้นี่เหือนเข้า
เอาเหือนแล้ว
อ่าสองบนจอดรถก่อน
เหือนเหือนแล้วยัง
เมืองปากแซงเมืองปากแซง
ไปกิน
ฮอดแล้วเด้อเมืองปากแซงอันนี้มันน้ำแซงเด้อ ที่นี่เมืองปากแซง อันข้ามไปเบื้องนึงเป็นบ้านหนึ่งเนาะ เมืองปากแซงเด้อ มางานมื้อนี้เด้ออันนี้ มางานมั่นของน้องชาย อาหารในงานมั่นมื้อนี้เด้อ บรรยากาศดีดีพี่น้อง อาหารอาหารแคมน้ำแบงนี่เลยเนาะแคมน้ำแสงนี่เลย